Hello.
Hello. What's your name?
เอดินา
Where you from?
I from Laos and Sweden.
Wow. Spoon.
บวง บวง
Rice.
เข่า
Pho.
เฟอ
Pho.
เฟอ
Bread.
ข้าวจีข้าวจี
ขนมจีน
ข้าวปุ้น
ปากสวย
พอลิฟินเวอร์
เอ้ย เอาลองถามมือดาวคำหนึ่งจ้ะ
What's your name?
My name's Dao.
Where you come from?
Sweden.
อ้าวคือว่าสวีเดนเหรอ
I'm from England. England, Sweden, England.
เป็นบ้า เจ้าเป็นคนไทยบ่แม่นคน สวีเดน
I can speak Thai.
เอ้าลองปากภาษาสวีเดนเบิ่งดู
Sweden. อืม Sweden.
ให้ข้อยบอกให้เจ้าปากภาษาสวีเดน
อ่ะก็สวีเดน
ข้อยบอกให้ปากภาษามันเด้
ก็สวีเดน สวีเดน yes Sweden yes.
ภาษาอังกฤษจะได้บ่
Yes.
เจ้าเก่งภาษาอังกฤษบ่
ชอบเก่งภาษา